หลังจากฟังเทศพ่อครูแล้วก็ยัง ยังพัฒนาตัวเองบ่ได้จนมารวมกลุ่มพบมิตรดีมีศีลอยู่ที่บ้านลาดและชีวิตเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับ แม้แต่ทรงผม เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็แบบ นุ่งเก่าๆมาหอม แบบบ่ใช้ชีวิตแบบอยู่ทางน้องเลย มาใช้แบบแบบ แบบเดียวเลยนะกินอยู่รับนอนแบบเดียวกับชาวบ้านลาดเลย แม้แต่แบบเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกสิกรรมก็ปลูกเองกินเอง เพราะว่าขาน้อยนี่สิอยู่สองโลกอยู่โลกุตระกับโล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 กิยะ แต่ว่าถ้ามารวมกลุ่มมิตรดีสหายดีแล้วเป็นโลกุตระเนาะถ้าออกไปมันเป็นโลกิยะแต่ก็ยังได้อยู่ในโลกุตระอยู่เพราะว่าบ่ได้ แบบชีวิตบ่ได้เอียนเอ็นไปแล้วใน โลกิยะค่ะ แบบเสพสุขบ่แบบเฮฮาปาร์ตี้บ่แบบไปแบบงานนั้นงานนี้แบบอะไรสิพักออกแล้วบ่เอาแล้วตัวนั้นค่ะแบบแยกออกว่า งานที่เป็นประโยชน์หรือหรือไปที่บ่เป็นประโยชน์สิแยกออกแล้วอยู่แบบอืมเฮาอยู่แบบนี้ก็อยู่ได้แหละแล้วบ่ต้องไปแค่ว่าเออเขาสิมาอ่าตัดเฮาบ่หรือว่าเขาสิมาร่วมเฮาบ่บ่บ่สนแล้วตั้งใจว่าสิมาปลุกเสกตัวเอง คิดว่าอยู่บ้านก็ปฏิบัติแล้ว แต่ว่า ก็อยากมาเพิ่ม ให้ให้ตัวเองดีขึ้นอยากให้รู้ว่ามันสิเพิ่มขึ้นในใดอีกแล้วสิเอาเข้ามาให้ตัวเองอ่าได้ยินว่ามามางานปลุกเสกนี่ว่าปลุกเสกพระแท้ๆ ปลุกเสกคือปลุกเสกตัวเองให้ตัวเองนี่ตื่นเป็นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่ว่าอยากมาดีขึ้นอีกดีคือดี <laughs>